ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ PongzerTV กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการโหลดเกมนะครับ หรือว่าโหลดโปรแกรมนะครับ โหลดยังไงให้เร็วอะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือไฟล์ตัวอย่างที่จะมาทดลองโหลดกันนะครับ อันนี้ก็คือใช้ IE Internet Explorer นะครับ เป็นตัวทดลองในการโหลดนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นไฟล์ 2.26 กิกนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการดาวน์โหลดในเรื่องของเป็นการแบบดาวน์โหลดธรรมดาเลยครับ เป็นตัวดาวน์โหลดของ MediaFire เองเลยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราในระหว่างนั้นนะครับ ระหว่างการโหลดนะครับ ก็จะทำการโหลดไปเวลา1นาทีนะครับ แล้วก็จะมาวัดนะครับ ว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค stop watch ก็ทดลองดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับ ตัวดาวน์โหลด is starting นะครับ แล้วก็รอ นี่นะครับ Need for Speed Mode เราก็เซฟไว้ที่หน้า desktop นะครับ เดี๋ยวเราลอง resume โอเค ตอนนี้ 0% นะครับ 0% จับเวลานะครับ ตอนนี้ความเร็ววิ่งอยู่ที่ 258 206 ประมาณนี้ค่าเฉลี่ย จะจับเวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ จะมาดูกันนะครับว่าจะได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นตัวดาวน์โหลดธรรมดานะครับ IE ธรรมดาเลย แล้วตอนนี้นะครับความเร็วมันก็ลดลงไปเรื่อยๆ 163 จากเมื่อกี้ 200 กว่าๆ 4 ชั่วโมง นับ 53 54 55 56 57 58 59 1 นาทีนะครับ 1 นาทีแล้ว ก็ยังไม่ขึ้นสักเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ cancel ไป โอเคนะครับ ทีนี้มันช้าใช่ไหมครับ กว่ามันจะขึ้นแต่ละเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะขึ้นแบบกว่ามันจะขึ้นแต่ละเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่นี้นะครับ แล้วก็ต้องมีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมคล้ายๆ IDM นั่นแหละครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็น freeware ก็คือไม่ต้อง crack เช่นแบบ IDM เนี่ยครับ มันจะแบบ ถ้าเป็น IDM อ่ะ เอาเว็บมันคือซอฟต์แวร์แท้เลยนะ เนี่ยราคาที่ 24.95 คือมันก็ แพงพอสมควรอยู่ นะครับ แต่ว่ามันมีโปรแกรมหนึ่งนะครับที่ใช้ได้พอๆกับ IDM เลย ก็คือโปรแกรม Orbit Downloader นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็น freeware นี่ครับ Orbit Downloader ประมาณนี้นะครับ freeware เป็น freeware เวลาก่อนที่เวลาดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยกดดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ระวังพวกซอฟต์แวร์ไม่พึงประสงค์ที่อาจจะติดมานะครับ เช่น Baidu PC Faster อะไรพวกนี้นะครับไอ้พวกแบบ อ่ะ PC ตืดอะ PC อ่ะ PC Faster อ่ะ แล้วก็ไอ้พวก 555 INTS อะไรเงี้ยระวังมันติดมานะครับ ก็อย่าลืมติ๊กออกกัน เว็บที่แนะนำให้ดาวน์โหลดนะครับ Orbit สังเกตว่ามีเว็บให้ดาวน์โหลดมากมายครับ แนะนำให้ดาวน์โหลดจากเว็บนี้นะครับ FileHippo นี่ครับแนะนำให้ดาวน์โหลดจากเว็บนี้ กดตรงนี้ครับ เวลาดาวน์โหลดก็กด downloading version แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ เราก็รอนะครับ รอลิงก์มันมา ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ติดตั้งตามปกติ แต่ตอนติดตั้งนะครับ ก็คือให้เวลามันติ๊กอะไร เวลามันบอกอะไรมาให้ deselect ให้หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่แบบติดมาด้วยก็ deselect ให้หมด แล้วก็ กดพอกด next มา เพื่อลงโปรแกรม พอลงเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมจะเป็นในลักษณะนี้นะครับนี่ครับ Orbit จะเป็นโปรแกรมในลักษณะนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มลิงก์ที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ ก็คือลิงก์ตรงนี้ ก็คือใส่ลิงก์อ่ะ ใส่ลิงก์ที่มีไฟล์อยู่นะครับ เป็นที่อยู่ของไฟล์ลงไปนี้ แล้วก็เลือกว่าเราจะเก็บที่ไหนในคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มดาวน์โหลดเลย แบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการดาวน์โหลด Need for Speed Most Wanted ด้วยโปรแกรม Orbit Downloader นะครับ โอเค กลับมาที่เดิม นี่นะครับ มันให้ใส่ captcha โอเค ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้มันก็จะให้ขึ้น do you want to มันเดี๋ยว Orbit มันจะเด้งขึ้นมานะครับ ถ้า Orbit มันไม่เด้งขึ้นมา เนี่ยเหมือนไอตอนแรกครับ ที่ผมกด cancel ไปอันนั้นนะคือ Orbit มันเด้งขึ้นมา แต่ทำไมมันไม่เด้ง เดี๋ยวลองใหม่นะครับ รอแป๊บหนึ่ง มันก็ขึ้นเป็น do you want to open save เราก็กดคืออันนี้นะครับ พอดีมันถ้าเป็นปกตินะครับ ตัว Orbit อ่ะมันจะเด้งขึ้นมาเองเลยว่าแบบ คือ มันจะเด้งให้ดาวน์โหลดเองเลยเหมือนตอนแรกที่ได้ทำไปนะครับ แต่ในคราวนี้มันไม่เด้งก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะเราก็กดไอ้นี่ไปกด Open มัน คือกด Save อะไรสักอย่างก็ได้อะกด Save ไปเลยครับ แล้วก็ไปที่ View Download กดคลิกขวา Copy Download Link แล้วก็กด Cancel นี้ไป เดี๋ยวจะมาลองทดลอง Orbit กันครับว่ามัน คือมันดีกว่า Internet Downloader นะครับ แล้วเราก็ paste URL ไว้ save ไว้ที่ desktop โอเค กดดาวน์โหลดครับ ตอนนี้มันก็จะลิงก์ไปยังเว็บนะครับ แล้วตอนนี้มันก็เริ่มดาวน์โหลดแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้พุ่งไป 4-5 เมกแล้วนะครับ จาก Internet Explorer ที่แบบคือเดี้ยงอ่ะ เมื่อกี้แทบแบบไม่นั่นเลยอ่ะ ไม่ขยับเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย speed ดาวน์โหลดที่ 1.15 เมกะบิต per sec ตอนนี้ดาวน์โหลดได้ 18-19 เมกแล้วนะครับ 21 เมกแล้ว นะครับไม่อันนี้มันคือไม่ได้ตัดต่อเพิ่มความเร็วนะครับ อันนี้คือจริงๆเลย เดี๋ยวจับเวลาให้ก็ได้ครับ ก็ เราเริ่มจับที่3เราเริ่มจับที่ 40 เมกนะครับ โอเค สังเกตได้ว่าตอนนี้พุ่งมา 65 เมก 66 แล้วนะครับ 67 แล้วนะครับ ก็คือความเร็วไม่ตกนะครับ คงที่อยู่ที่ 1.1 ประมาณ 1 เมกนะครับ ถ้าเป็น IE ป่านนี้ไม่ได้สักเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ยังไม่ได้เลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว ตอนนี้คือ 3% แล้วนะครับ โอเคนะครับ 1 นาที พอด1 นาทีนะครับ ก็ ดาวน์โหลดไปได้ คือต้องเอา 117 มาลบกับ 40 นะครับ ก็ได้ประมาณ ถ้าปัดไป 120 นะครับ ก็ได้ประมาณเกือบ คือ 70 กว่า 75 ประมาณนี้ 75 เมกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับ ทั้งนี้นะครับ ความเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการเว็บฝากไฟล์ อันนี้นะครับ นี่ ว่าเหมือนกับเขาปล่อย speed มาแค่ไหนนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วย นะครับ สำหรับไฟล์นะครับที่แบบ เน็ตหลุดกระทันหันนะครับ ถ้าเป็น in IE อ่ะไอตัวเนี้ย Internet Explorer อ่ะไอตัวดาวน์โหลดมันอ่ะถ้าเป็นเนี่ยถ้าเกิด คือเน็ตมันหลุดกระทันหันอ่ะเวลาโหลดอ่ะมันก็จะรีเซ็ตใหม่เป็นศูนย์นะครับ แต่สำหรับ Orbit ตัวนี้จะไม่ใช่นะครับ มันก็จะ แบบเริ่มใหม่ คือไม่ได้เริ่มใหม่ครับ คือมันเริ่มต่อไปอ่ะเริ่มต่อไปอ่ะคือแบบ นี่ครับสมมติมันอยู่ที่ 5% อ่ะสมมติเราเหมือนกับจะ กด คือกดเริ่มอีกทีนึงก็จะเริ่มขึ้นไปที่5 6 7 8ไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้เริ่มที่0ประมาณนี้ครับ หรือถ้าไหนที่มันแบบ inactive จริงๆอ่ะมันก็จะเป็น อันนี้เป็นมันก็จะมาอยู่ที่นี้นะก็คือดาวน์โหลดไม่สำเร็จ แล้วก็สามารถเอาไฟล์ inactive มาดาวน์โหลดใหม่ได้นะครับ โดยการไปที่ไฟล์ แล้วก็ import broken download นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคือเป็นนามเป็นไฟล์นามสกุลไฟล์ .ob แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจข้างหลัง ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ